ດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ບ່າວກີສີດາຈະມາເຮັດຄລິບຂຸດໄສ້ເດືອນຢູ່ກອງຂົວນ້ຳຄານ ກອງຂົວນ້ຳຄານ. ມື້ນີ້ຈະມາພາຂຸດໄສ້ເດືອນ ໄສ້ເດືອນຂົວນ້ຳຄານນີ້ ນີ້ ນີ້ ดู เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขุดไส้เดือนนะทุกคน ดู นี่ นี่ ดูทุกคน ที่ที่ผมขุดไส้เดือนนะ อยู่ที่นี่สวยมากเลยทุกคน ดูสิ ที่ที่ผมขุดไส้เดือนนะทุกคน ดู แพไม้ไผ่ เฮือแพไม้ไผ่นะทุกคน ดูที่หลวงพระบางนะทุกคน อยู่ຂົวน้ำคานหลวงพระบางนะทุกคน ผมมาขุดไส้เดือนอยู่ฝั่งนี้ ส่วนที่โน่นเรือแพนะทุกคน เรือแพไม้ไผ่ ดู ใครสามารถเข้ามารับชม มาเที่ยวกันชมกันได้นะทุกคน อยู่หลวงพระบางนะ เรือแพไม้ไผ่นะทุกคน ดู สวยมากเลย ดูวิวสิทุกคน ดูขัวคนนั่นนะคน ดู ดู เอา ผมจะพาทุกคนไปขุดไส้เดือนแล้วนะทุกคน ไปดูกันเลย ผมเอามีดมาขุดนะทุกคน ผมไม่มีจอบ ไม่มีเสียมนะทุกคน ผมเอาแค่มีดนะทุกคน ดู ผมจะพาทุกคนมาขุดไส้เดือน ดูขี้ ทุกคนดู ขี้เต็มเลยทุกคน ขี้ไส้เดือนนะทุกคน ดู เต็มเลยนะ เป็นก้อนๆ นี่มันขี้ไส้เดือนนะทุกคน ทุกคนไม่เคยมาขุดไส้เดือนดูนะ นี่จะเป็นขี้เยอะๆ เลยทุกคน ดูสิ ขี้มันนะทุกคน ดู ดู ผมจะให้ทุกคนดูขี้มันนะทุกคน แล้วผมจะขุดให้ดูนะว่ามันมีจริงไหม เราต้องขุดแถบนี้นะทุกคน ขี้มันจะอยู่ตรงโน้น แต่ว่าตัวมันไม่อยู่ เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะ ว่ามันจะได้ไหม <coughs> ว่ามันจะได้ตัวมันไหม ไส้เดือนเนี่ย มันไม่ค่อยจะได้นะทุกคน มีดมันไม่ใช่จอบไง ขุดยาก <coughs> มันขุดยากนะทุกคน มันไม่ใช่จอบไง ขุดยากนะทุกคน กว่าจะเจอตัวมันเนี่ย ไม่ง่ายนะ เพราะว่าผมไม่มีจอบ มันไม่มีว่ะ ขี้มันก็เยอะนะ ทำไมไม่มีตัววะ <coughs> ดูผมขุดไปก่อนนะทุกคน มันไม่มีตัวว่ะ ตัวมันไปไหนวะ ไม่มี ตรงนี้ไม่มีอ่ะทุกคน ทำไมไม่เจออะทุกคน ไม่เจออะทุกคน ตรงนี้มีไส้เดือนด้วยทุกคน ดู ดูผมขุดนะทุกคน แดดก็ร้อนนะทุกคน แต่ผมจะขุดให้มันได้นะทุกคน ผมได้สองตัวแล้ว มันไม่ได้ มันไม่มีนะทุกคน ขี้เยอะมากเลยทุกคน ดูขี้มันสิ ขี้เยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะขุดให้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้ สับตัวแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ดู นี่ไงทุกคน นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง เดี๋ยวผมจะขุดออกมาให้ดูนะทุกคน ดู ไส้เดือน ไส้เดือน ได้แล้วทุกคน ดู ได้แล้วนะ ไส้เดือนสามตัว นี่อีกตัวหนึ่งทุกคน นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ไง ตัวหนึ่ง ได้แล้ว ขุดไปเรื่อยๆ นะทุกคน ผมจะเอาไปใส่เบ็ดนะทุกคน เราต้องขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ แต่แดดมันก็ร้อนนะทุกคน ดู ดู ผมเจอเยอะมากเลยทุกคน ดู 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 นี่ผมขัดเป็นท่อนหนึ่งเองนะทุกคน ดู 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 ทุกคน ดู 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 นี่ดิ ดูนี่ดิ ผมขัดมัน ดู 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 ทุกคน นี่อีก ทุกคนดู ดูนะ ผมจะให้ดูนะ นี่ไงทุกคน มีอีกแล้วทุกคน นี่ไง เยอะมากนะทุกคน ดู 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 ดูสิ นี่ไง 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 ผมจะเอามาให้ดูนะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อย่างเยอะอะทุกคน โอ้โห ใครเคยขุดบ้าง ไส้เดือน ไส้เดือนขอด ดูสิทุกคน ตัวใหญ่มาก ดูน้ำของนะ น้ำคาน ไม่ใช่น้ำของ ดู ดู ดูสิ แคมน้ำนะ ผมมาขุดแคมน้ำนะ ดู ดู ยังไม่ได้เยอะเลยทุกคน เราต้องขุดต่อ ต้องขุดต่อนะทุกคน อย่ายอมแพ้นะ เราต้องขุดไส้เดือน ดู มี ผมเห็นอีกแล้วนะทุกคน ดู นี่ ได้อีกแล้วนะ ดู ผมยังไม่พอนะ ผมต้องการเยอะๆ นี่ไงทุกคน ดู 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 ผมให้ดูชัดๆ เลยทุกคน มันเข้าไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ดู ไส้เดือนนะ ใครไม่เคยเห็น เข้ามาดูได้นะ วิธีขุดไส้เดือนง่ายมาก มันง่ายมากเลยทุกคน ดู มันอยู่ตามทราย ตามหาดทรายนะทุกคน หาดทรายอะไรก็ได้ มันอยู่ตามแคมของนะ แคมของแคมคานนะ ดู ดู ผมเจออีกแล้วทุกคน ดู นี่ไง เยอะมากนะทุกคน ขี้มันเยอะ ตัวก็เยอะนะทุกคน ดู นี่ไง ได้อีกแล้ว <coughs> ผมแดดร้อนนะทุกคน ผมต้องรีบขุดรีบไปนะทุกคน ดู ผมเจออีกแล้ว นี่ไงทุกคน นี่ไง นี่ไง อย่างเยอะนะทุกคน ดูขี้มันสิ ขี้มันนะ นี่ฮะ ดูทุกคน วิวผมจะขุดนะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยทุกคน <coughs> ได้แล้ว <coughs> ผมไม่มีตากล้องนะทุกคน ผมต้องได้ทำอย่างนี้นะ ดูไหม ขุดไปเรื่อยๆ นะทุกคน ดูทุกคน ได้อีกแล้วนะ แดดร้อนมากทุกคน แดดร้อนนะทุกคน ใครอยากสัมผัสอากาศแบบนี้มาสัมผัสได้ที่แคมป์ของนะทุกคน ไม่ได้เยอะเลยทุกคน นี่ไง ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วทุกคน ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วทุกคน ได้อีกแล้ว ได้แล้วทุกคน แค่นี้ก่อนนะทุกคน ขอบคุณนะครับที่ติดตามผม ขอบคุณมากๆ ครับ ผมจะจบคลิปแล้วนะ แดดร้อนมากทุกคน ผมจะเซาแล้ว เดี๋ยวเป็นยังไง ผมจะกลับไปที่ร่มก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่ทุกคนนะ แดดร้อนมากเลยทุกคน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย